มาตรงนี้ก็จะเป็นห้องห้องนั่งเล่นนะทุกคน ห้องนั่งเล่นที่ที่ไม่ค่อยจะนั่งกันส่วนมากจะนั่งกันแต่ในครัวเพราะว่า กินกันบ่อยมากกินอะไรเงี้ยอย่ากินเยอะกินข้าวกินขนมอะไรอย่างเงี้ย ตาก็คิดเยอะ อพาร์ตเมนต์ที่หญิงอยู่ตอนนี้ก็คือหญิงซื้อมาไม่นานนี้เองนะราคาก็จะอยู่ที่เก้าล้านนะคะทุกคนแต่ว่าตาม rate นะทุกคน rate ขึ้น rate ลงไม่เหมือนไม่เหมือนกันแต่ละปี เดี๋ยวตามมาดูดีกว่าว่าหญิงอยู่ที่อพาร์ตเมนต์แล้วเป็นยังไง เข้ามาก็จะมีลิฟต์นะทุกคน แต่คือบ้านหลังนี้ที่หญิงจะอยู่หญิงจะขายแล้วนะก็คือเพราะฉะนั้นเราอย่าจริงจัง เดี๋ยวหญิงจะไปหาซื้อบ้านไม่ใช่สิอพาร์ตเมนต์ที่หญิงพูดพูดผิด <laughs> หลงบ้านอ่ะทุกคน แล้วที่หญิงอยู่หญิงก็อยู่ชั้นบนสูงยิ่งสูงเท่าไหร่ยิ่งราคาแพงเท่านั้นนะทุกคนก็คือแต่ละที่อะ ราคาเขาก็จะไม่เท่าเท่ากันตอนนี้อยู่หน้าห้องอพาร์ตเมนต์หญิงแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าข้างในมันเป็นยังไงนะ เปิดประตูเข้ามาใช่ไหมหญิงก็จะปิดนะ ก็คือพอเข้ามาใช่ไหมทุกคนหญิงก็จะห้อยพวกเสื้อผ้าต่างๆทุกอย่างไว้ตรงนี้แล้วก็รองเท้าไว้ข้างหน้าอพาร์ตหน้าห้องเลย ก็จะอยู่ตรงนี้ส่วนตู้ต่างๆพวกนี้ก็จะไว้เก็บของที่แบบ ไว้ ส่วนเกินอะอย่างเช่นพวกรองเท้าถ้าเรามีเยอะเราก็ไปใส่ไว้ข้างในนี้นะคะแต่หญิงไม่ขอเปิดให้ดูนะเพราะข้างในมันรกมากเดี๋ยวงูจะฉกหญิงได้ <laughs> พอถ้าเข้ามาข้างในอะทุกคนอพาร์ตเมนต์ที่หญิงอยู่มันจะเป็นสองห้องน้ำนะก็คือห้องน้ำนี้จะเป็นห้องน้ำเล็กที่เอาไว้แค่แบบ ทำทำธุรกิจเขาเรียกอะไรอะ
ทำ
<laughs> ทำอะไรอะ
ทำธุระ
ทำธุระเออส่วนตัวในนี้ได้อะไรอย่างนี้แต่ก็คือห้องอาบน้ำจะอยู่อีกฝั่งนึงนะคะ
ส่วนตัว
พอถ้าเรา ผ่านมาอยู่ฝั่งขวามือก็จะเป็นนี่เลยครัวแดนโซนที่หญิงรักมากปลื้มมากทุกคน โซนที่ ปลื้มมากๆก็คือช่วงนี้หญิงจัดบ้านไว้นะคะทุกคนเพราะว่าหญิงจะขาย ไม่ใช่ อพาร์ตเมนต์ <laughs> ช่วงนี้หญิงจัดอพาร์ตเมนต์ไว้เพราะหญิงจะขายอพาร์ตเมนต์ที่นี้แล้วใช่ไหมก็เลยแบบ จัดจัดไว้ให้แบบ ดูแบบดูดีหน่อยนะอันนี้ก็จะแบบมีเครื่องล้างจานให้ด้วยนะทุกคนแต่คือแบบมันเพิ่งล้างเสร็จเมื่อกี้แล้วหญิงยังไม่ได้เก็บ แต่แรกมันก็เก็บแล้วแหละ <laughs> เก็บแล้ว <laughs> มีคนเก็บให้นะคะเพราะวันนี้เพื่อนมาที่บ้านนะคะวันนี้บ้านก็เลยจะดูเรียบร้อยแต่ก็ไม่เรียบร้อยไม่รู้ <laughs> แล้วโต๊ะอาหารก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะทุกคนอยู่กลางๆห้องหน่อย ก็คือจะรกหน่อยนะคะเพราะว่าเพื่อนมา <laughs> ส่วนก็ตรงนี้ก็จะมีแบบ ไมโครเวฟตู้อบแล้วก็ตู้ใส่ของต่างๆนะทุกคนตู้เย็น freeze ก็คือใหญ่มากเพราะว่า ส่วนมากเราผู้หญิงจะซื้อของใส่ตู้เย็นอะ เยอะก็เลยจำเป็นต้องแบบมีตู้เย็นสองตู้นะคะแล้วก็ freeze สอง freeze แล้ว พอผ่านมาตรงเนี้ยทุกคนก็จะเป็นห้อง โถงห้องนั่งเล่นก็คือแบบค่อนข้างที่จะกว้างนะ ก็อยู่สบายๆอ่ะทุกคนอยู่ครอบครัวสองพ่อแม่ลูกอย่างเงี้ยโอเคเลย แล้วถ้าช่วงเนี้ย แดดดีอะไรเงี้ยใช่ไหมหญิงก็จะนั่งข้างนอกนะทุกคนก็จะเป็นหน้าระเบียงบ้านหญิงเอง แดง เห็นไหมทุกคนแดดส่องดีมากเลยอะอากาศก็ดีดีคือไม่ร้อนไม่หนาวเกินไปนะคะทุกคนแต่เรา ช่วงนี้ เย็นค่ะตอนเช้าเย็นเหมือนหน้าหิมะตกเลยอะ นี่ ป่ายเดี๋ยวเราไปดูห้องถัดไปดีกว่า มีลำไยด้วยนะทุกคน <laughs> ช่วงนี้หญิงกำลังบ้ากำลังอินกับ ต้นไม้สีเขียว มาห้องนี้ก็จะนั่นแหละทุกคนนี่ก็เป็นโซฟาที่ หญิงไม่ค่อยจะนั่งส่วนมากจะนั่งในครัวเพราะจะกินตลอดเวลา ทีวีอะไรอย่างนี้ก็จะดูห้องถัดไปก็จะเป็นห้องของลูกหญิงเองนะทุกคน มีผู้ชายนอนนะ ลูกหญิงก็จะนั่งเล่นเกมในห้องนี้นะทุกคนก็คือห้องเขาก็จะเป็นห้องเด็กอะเนาะถ้าพูดถึง ตู้เสื้อผ้าก็ไม่ได้ปิด ไปค่ะ <laughs> พรีวอดผีหลอก มาค่ะทุกคน ห้องถัดไปก็จะเป็นห้อง นอนหญิงเองเออมา นี่ ห้องที่หญิงนอนก็จะประมาณนี้นะคะก็คือที่สวีเดนเขาจะไม่มีแอร์เย็นเนาะที่เขาจะมีแต่แอร์ร้อนนะทุกคนพวกช่วงหน้าร้อนก็เลยจำเป็นที่ต้องแบบพัดลมอะค่ะช่วยชีวิตไว้ ให้อยู่รอด ก็จะ สดใสอากาศมองไปข้างนอก ตรงนี้ก็จะแบบแดด คือหญิงต้องเขาเรียกว่าหญิงต้องปิดปิดหน้าต่างผ้าม่านไว้ช่วงที่แดดออกเพราะไม่งั้นอะอากาศมันจะร้อนมากๆเลยทุกคนอย่างเงี้ยหญิงก็เลยต้องปิดไว้เพราะแดดมันส่องเข้ามาใช่ไหมล่ะแต่คือวิวตรงนี้จะสวยมากมันเห็นไปข้างนอกสนามหญ้าใช่ไหมตรงนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าของหญิงเองนะทุกคนก็คือมันจะเป็นแบบเรียงอย่างนี้เลยนะของหญิงกับของแฟนรวมกันก็คือถามว่าพอไหมไม่พอแล้วข้างในมันรกมากนะทุกคนหญิงก็ไม่ขอเปิดให้ดูอีกนะเพราะว่าหญิงจะเก็บของแล้วจะเอาของย้ายออกไปอีกหลังนึงใช่ไหมล่ะ ไปเราไปดูห้องห้อง ห้องที่แบบ ไว้แบบมีเพื่อนมาหรือมีแขกมานะคะไว้ให้เขานอนตรงนี้แต่หญิงก็ใช้ไว้เป็นห้องออฟฟิศห้องแต่งหน้าอะไรอย่างนี้ มา ขออภัยในความไม่สะดวกนะทุกคนจะเห็นลังแบบเยอะมาก แล้วก็เครื่องสำอางก็นี่ก็คือแบบอพาร์ตเมนต์ Tour ที่แบบเรียลลิตี้อ่ะทุกคน คือของอยู่ยังไงยังอยู่อย่างนั้นคือห้องรกมากนะคะตอนนี้อ่ะให้อภัยหญิงด้วยนะ แต่ก็คือห้องห้องนี้ก็คือหน้านอนห้องห้องขนาดเล็กห้องเล็กสุดในอพาร์ตเมนต์นี้แล้วนะคะก็คือมีสามห้องนอนนั่นเอง แต่คืออยู่ได้สบายๆชิลๆไปค่ะ ห้องน้ำนะคะเพื่อนคะ สวยอ่ะจะนะคะ
ไปไปไปลงไปลงไปไป
ห้องนี้คือห้องน้ำที่คือสามารถอาบน้ำได้ด้วยแล้วก็เป็นห้องน้ำใช้ทำธุระส่วนตัวนะคะห้องน้ำพวกนี้ก็จะใหญ่หน่อยเพราะเขาก็จะมีเครื่องซักผ้ามาให้นะคะทุกคนแล้วก็ตู้ต่างๆด้วยแต่ก็คือแบบเนี่ยแหละค่ะเรียลลิตี้ห้องน้ำที่หญิงใช้แล้วก็สิงสถิตอยู่บ่อยๆเอ๊แต่ทุกคนดูนี่สิแฟนหญิงเขียนอะไรอ่ะ
โอ้ย
I love you มาก อันนี้เขาก็เขียนไว้ว่าอะไรนะให้แปรงฟันด้วยมือด้านซ้ายหรือมือที่เราไม่ถนัดอะ
ทำไมคะ
ไม่รู้สิ
โอ้ไอคิวอ่ะ
น่ารักมากนะช่วงนี้เขากำลังอินกับการบอกรักลั่นเองซึ่งเราไม่อิน <laughs> เราไม่ใช่แม่บ้านทั่วไปไงอันนี้ก็จะเนี่ยค่ะทุกคนที่ที่หญิงอยู่ณปัจจุบันนี้ส่วนทุกคนอันนี้หญิงได้ตอนหญิงแต่งงานเป็นจากเพื่อนเจ้าสาวน่ารักไหมไม่เหมือนตัวจริงเลยนะ อวบระยะสุดท้ายแล้วในรูปอะ <laughs> ก็คือเนี่ยค่ะอพาร์ตเมนต์ที่หญิงอยู่นะทุกคนแล้วก็ฝากติดตามคลิปถัดไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย